สวัสดีค่ะทุกคน ปูนค่ะ
ออมค่ะ
โอเค คลิปนี้นะคะเราก็จะมาให้ดู trick ว่าการอ่านหนังสือสอบ ที แคท อะเราใช้ trick อะไรบ้างทุกคน
เอาปูนก่อนดีกว่า <laughs> ไม่เอา
โอเค คือขอพูดก่อนว่าคลิปเนี้ยอยากให้ trick แล้วก็อยากให้กำลังใจน้องๆ อยากให้แบบวิธีการจัดการกับความเครียดอะทุกคน
อืม
เออ แบบรู้สึกว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สำคัญนะ บางคนอาจจะต้องการกำลังใจ หรืออาจจะต้องการแนวทางในการดำเนินชีวิต <laughs> โอเคค่ะ ทริคของเราอะทุกคน มันมีอยู่ว่าใช้ Post-it เว้ย คือแบบเป็นคนใช้ Post-it เยอะมาก มันเหมือนแบบยิ่งเราติดเยอะ ติด Post-it เยอะๆอะมันรู้สึกว่าแบบทำไมเราขยันจังวะ <laughs> ทั้งๆที่เราแบบเอออาจจะขยันปกติแต่แบบ เออ
อ่าเปิดหนังสือคือโล่งแล้ว
เออ เปิดหนังสือคือลงบ้าบ้า
<laughs>
บ้า ก็มีไฮไลท์อยู่เล่มนี้ เล่มนี้จำได้ว่าเป็นเล่มท้ายๆที่อ่านก็เลยอาจจะแบบเอออันนี้หน่อยแต่ว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างคือหนังสือแทบทุกเล่มของเรามีแบบนี้หมดเลยทุกคน คือเราจะแบ่งไว้เลยว่าแบบอันเนี้ยจะอ่านถึงวันนี้ Post-it อันเนี้ยคือหนึ่งวัน แต่ละ Post-it ของเราอ่ะคือหนึ่งวันทุกคน เออ อืม มันมีวิชาสังคมอ่ะเขาแบ่งวันละยี่สิบหน้า
เออ
แล้วก็แบบมันใช้ Post-it ประมาณยี่สิบแผ่น แล้วมันรู้สึกว่าแบบเราอ่านหนังสือสี่ร้อยหน้าในเวลายี่สิบวัน มันมันเป็นการอ่านที่แบบเออ รู้สึกว่าทึ่งอ่ะ เออ ทึ่งมากอะว่าแบบการสอบเข้าทำให้คนเราเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ เออ อ่ะ ทริคออมมีทริคอะไรไหมคะ
อืม ของเราคือแบบต่างจากปูนนะคือแบบปูนอ่านไปแบบแบ่งชัดเจนว่าจะเอาวันนี้ต้องได้เท่าไหร่แต่ของเราคือแบบไปเรื่อยๆคือแบบส่วนใหญ่เราจะไปเปิดดูข้อสอบเก่าก่อนละลองทำรอบหนึ่งแบบเวอร์ชันไม่ได้อ่านอะไรเลยแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ถนัดเรื่องนู้นไม่ถนัดเรื่องนี้แล้วก็จะอ่ะทำเอาที่ถนัดก่อนให้เรารู้สึกสบายใจรู้สึกทำได้แล้วก็ไปอ่านเน้น
อ๋อ
part ที่ถนัดให้มันเป๊ะที่เราเราชอบอะให้มันเป๊ะ
อืมเออ
อ่าแล้วก็ทำอันนั้นไปแล้วรู้สึกทำได้เออดีแต่พอไปถึง part ที่เราไม่ถนัดแล้วเราค่อยกลับไปอ่านแบบว่าเป็นช่วงหลังก็คือทำอันที่เราทำได้ไปก่อนแล้วค่อยกลับไปอ่านอันที่เราไม่ถนัด
อืม
อืมแล้วก็คืออ่านบทแบบว่าข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เรียงเป็นหน้าไป
อืม เออ อันนี้ก็คือทริคของเราต่อไปก็คือการทำสมุดจดความผิดพลาดของเรา เพื่อที่ก่อนเราจะสอบแต่ละสนามอ่ะ เราก็จะเปิดอ่านในวิชานั้นๆอ่ะ เออ ว่าแบบเราพลาดเรื่องอะไรไป แล้วก็แบบช่วงที่มันใกล้จริงๆอ่ะ ประมาณสามเดือนก่อนสอบอ่ะ เราก็เขียนเขาดาวอ่ะทุกคนย้อนหลัง แล้วทุกหน้าเราเขียนย้อนหลังหมดเลย เออ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะอะไรแบบเนี้ยอืม
เออของเราคล้ายๆปูนแต่เราไม่ได้จดเราใช้เป็นแบบเออเทคโนโลยีนิดหน่อยก็คือใช้แอปแอปที่มันเขาดาวน์แล้วก็แบบตั้งว่าวันนี้สอบอันนี้ก็คือแบบนับถอยหลังมันก็จะแบบขึ้นหน้าจอเราทุกวันว่าเหลือกี่วันแล้วอะไรอย่างนี้
นะ อืม อืม
อืม
นั่นแหละทุกคน
มันจะได้แบบให้เรารู้สึกแบบฮึดหน่อย
ใช่เราควรรู้ว่าเหลืออีกกี่วันถึงจะสอบแบบตอนใกล้ๆแล้วอะสักสองสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ค่อยๆเขาดาวน์ไป
อืม เออส่วนเวลาอ่านอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบไม่ปิด ไอ จี ปิดเฟซปิดทุกอย่างแบบไม่จับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราเราไม่ใช่คนแบบนั้นนะคือแบบ
อืม
เราเปิดเอาไว้ติดตามข่าวสารนะคือแบบมันจะมีอัปเดตนู่นนั่นนี่เรื่อยๆเราไม่ใช่แบบหายไปจากโซเชียลเลยอ่ะ
อ่าอ่า อืม
อืม
คืออันนี้ก็ไม่ปิดเหมือนกันก็แบบก็เอาแบบเท่าที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่ต้อง fix ขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบมันก็แล้วแต่คนไงเราก็ไม่ปิดเหมือนกัน
อืม
อืมมี trick อะไรคะ
เออ
สลับกันสลับกันเรื่อย
เออ เออ บางคนก็จะแบบอ่านต้องเน้นอ่านเยอะอ่านตอนนี้ถึงจนแบบว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นยันเที่ยงคืนยันตีหนึ่งตีสองยันเช้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราไปเห็นคนอื่นเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมเราไม่อ่านเลยอะแต่แบบจริงเราก็ไม่ต้องทำตามเขาก็ได้เราก็เป็นแบบเวลาที่เราเอาให้เราเข้าใจอะ
ๆเออ
บางคนอาจจะแบบเข้าใจช้าก็เลยต้องอ่านเยอะบางคนรีบเข้าหัวเร็วเข้าใจเร็วก็เลยอ่านแป๊บเดียวก็ได้
อืม
คือแบบตั้งแต่แบบเรียนมาเราไม่เคยอ่านหนังสือถึงเที่ยงคืนเลยอะแต่จริงๆคือแบบต้องตั้งไว้ว่าเราต้องเข้าใจก่อนเที่ยงคืน <laughs> ต้องแบบ
อืม
เออพยายามตั้งใจอ่านแล้วก็แบบหลังเที่ยงคืนก็ไปลั้นลาเลยของเราไปอ่านการ์ตูนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
อืม
ส่วนส่วนอันเนี้ยเออคือมันอ่ะอย่างที่ออมหมายถึงคือแบบว่าอะไรนะคือแบบว่าคนอื่นเขาอ่านเยอะอ่านน้อยอะไรอย่างงี้
เออเราก็เห็นคนอื่นอ่านเยอะแต่แบบ
เออเอออ๋อ
มัน มันก็เป็นเวลาของเขาไงเราก็เราก็มีตารางเวลาของเราก็ได้ไม่ต้องไปเหมือนเขา
เออใช่ ใช่ใช่ ส่วนอันเนี้ยคือแต่ละวันอะเราอะจะชอบตั้งเป้าหมายไว้ว่าสมมติวันเนี้ยอ่านสังคมยี่สิบหน้าอ่านไทยยี่สิบหน้าทำข้อสอบนู่นหนึ่งชุดทำนู่นหนึ่งชุดอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นพอทำเสร็จที่วางแผนปุ๊บเราจบเราพอเออแต่ถ้าแบบบางวันบางกรณีที่แบบรู้สึกว่ามันล้ามากอะมันเหนื่อยเหนื่อยแบบอ่านต่อไม่ไหวไม่ไหวอะแล้วก็แบบพอแบบถ้าเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมน้องเพราะว่าถ้าเราเหนื่อยมากๆอะ มันฝืนตัวเองใช่ไหมการที่เราฝืนตัวเองมากๆอะสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนแบบไม่ได้อะไรอยู่ดีอะ
ใช่
เออมันเหนื่อยเปล่าอะนอนดีกว่าพร้อมเมื่อไหร่มีแรงเมื่อไหร่ก็ค่อยลุกขึ้นมาอ่านต่อนะคะน้องๆอืม อืม แต่ก็ชอบการที่ทำอะไรเราตั้งเป้าหมายไว้ก่อนว่าแบบวันเนี้ยอ่านยี่สิบหน้าแล้วก็ไปปุ๊บ
ใช่
จบก็คือพอแค่นั้นเออ แต่อย่างของออมคือตั้งเวลาใช่ไหมเที่ยงคืนออก
คือแบบเราพยายามให้เหมือนเราตั้งไว้แล้วว่าหลังเที่ยงคืนจะดูหนังคือแบบเราก็ต้องทำตัวเองให้เข้าใจอ่ะแบบตั้งใจอ่านให้มันเข้าใจก่อนก่อนเวลานั้นจริงๆอาจจะเลทบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม ก่อนเที่ยงคืน อ่า
ถ้ารู้สึกแล้วว่าเราไม่ได้อ่านไปเฉยๆอ่านแล้วแบบปิดหนังสือทิ้งจบแล้วก็แบบอ่านให้เข้าใจจริงๆอ่ะแล้วก็มันรู้สึกเออเข้าใจแล้วสบายใจแล้วโอเคปิด
อืม เออ อืม
ไปทำอย่างอื่นต่อได้
อืมเออแล้วก็นี่จะมีปฏิทินแบบนี้แต่อันนี้เป็นของเพื่อนนะของปฏิทินเราไปไหนเราก็ไม่รู้ก็จะมีปฏิทินแบบเนี้ยทุกคนแต่ละวันอะเราก็จะเขียนเลยว่าวันเนี้ยจะอ่านนี่อ่านนี่อ่านนี่เท่าเท่านี้หน้าเท่านี้หน้าอะไรแบบเนี้ยเออ อืมนั่นแหละทุกคนก็เราชอบวางแผน แบบรู้สึกว่าพอเราทำไปตามแผนแล้วมันรู้สึกว่าโอเควันนี้ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งวัน <laughs> อืม
เออ
อืม อ่ามีทริคอะไรอีกคะ ทริคการอ่านหนังสือ อ๋อ <laughs> เราเคยไอ้นี่ทุกคนวิชาเคมีอ่ะมันจำเยอะใช่ไหมส่วนตัวเราเรารู้สึกว่าแบบเนี่ยธาตุเนี้ยยังจำไม่ได้เราก็อัดเสียงตัวเองไว้อะแบบ อัดคลิปเสียงคลิปแล้วประมาณแบบยี่สิบวิอย่างเงี้ยเออแล้ววันไหนที่รู้สึกแบบเอออันนี้อันนี้อะไรวะแล้วก็ไปเปิดคลิปเสียงนั้นฟังแล้วก็โอเคเออแล้วมันก็แบบจะจำได้เองอืม
ส่วนวิชาที่แบบเป็นจด วิชาที่ความจำเยอะอย่างสังคมอย่าง ชีวะอย่างเงี้ยแล้วก็เน้นจดเอาเองแบบไม่ได้อ่านสรุปของคนอื่นแบบว่าเน้นจดให้เอาเราเข้าใจไม่ต้องจดสวยมากก็ได้คือแบบไม่ได้เอาไปขาย
อืม
<laughs> คือแบบเรา เราแบบลายมือเราคือแบบงกไม่อ่านคนอื่นอ่านไม่ได้เลยเราอ่านได้คนเดียวอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม
เวลากลับไปอ่านก็อ่านแค่สรุปของเรา สรุปก็คือแบบ เอยเวลาทำสรุปก็คือดูข้อสอบเก่าไปด้วยแล้วก็เอามาแปะเออใช่เราชอบเปิดข้อสอบเก่าแล้วเวลาทำสรุปก็คือเอามาแปะไปด้วยไว้ข้างๆแล้วจะได้รู้ว่าเรื่องนี้มันออกข้อสอบแบบนี้ปีเก่าออกแบบนี้ใช่
อืม อืมแต่ของเราก็คือนั่นแหละอ่านถ้าอันไหนโอเคแล้วเราก็ผ่านไปแต่ถ้าอันไหนเราผิดอ่ะเราจดไว้ใส่สมุดเล่มเมื่อกี้ที่ให้ดูอ่ะอืมนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นทริคนะคะของเราเอง ก่อนก่อนวันสอบจริงแบบได้ได้แบบดื่มอะไรไหมคะหมายถึงว่าดื่มแบบน้ำซุปไก่สกัดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่ค่ะอ่าตอนไปสนามสอบก็เจอปูนแล้วปูนดื่มแบรนด์
<laughs> แบรนด์เจนย
เบนเจนยูอ่ะ
ู
อ่ะวันต่อไปก็ซื้อตามปูนแต่แบบไม่ไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> คือแบบ อร่อยไหมก็ไม่รู้แบบรู้สึกแบบอ่ะกินเข้าไปกินไปเฉยๆอ่ะ
คือ คือเรารู้สึกว่าแบบมันช่วยอะทุกคนมันอาจจะเป็นเรื่องทางใจอะแบบ
เออ
อาจจะเป็นแบบฉันรู้สึกว่าฉันกินแล้วฉันรู้สึกแบบคิดออก <laughs> มันอาจจะเป็นเรื่องทางใจก็ได้แต่รู้สึกว่ากินตลอดเลยอะก่อนสอบอะมันทำให้รู้สึกตื่นอะค่ะทุกคนแบบตื่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยอืม
ก่อนวันสอบก็ไม่อยากไปแบบหักโหมมากมันแบบอย่าทำให้ตัวเองป่วยนะแบบว่าอืม
ใช่แต่ว่าก่อนวันสอบสิ่งที่แนะนำให้ทำคืออ่านสิ่งที่เราพลาดอะสำหรับเรานะ
อืมไม่ต้องอ่านทั้งหมดแบบยัด
อืม ใช่
แต่ก็เห็นบางคนคือแบบปล่อยเลยนะแบบว่า
อืม
วันก่อนสอบคือแบบทำสมองให้โล่งที่สุด
อืมมันแล้วแต่คนด้วย
อืม
แต่ของเราคืออ่านอันเก่าใช่ไหมแล้วก็เอ่อไปเปิดบูปินอะแล้วก็แบบโอเคเราอ่านเรื่องนี้แล้วเรามีเรื่องอะไรขึ้นมาในหัวยังมียังมียังมียังอะไรเงี้ยเรื่องไหนยังไม่มีเราก็เปิดกลับไปอ่านมันอาจจะใช้เวลาไม่มากอะแต่แบบให้มันผ่านตาซะหน่อยนะคะทุกคน อืม
อืม
แต่แบบอันเนี้ยคือไม่ใช่คนแบบนี่ไม่ใช่ perfectionist อะแบบ อะไรที่ เราเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้พร้อมแบบมากมายร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่เราก็เอาให้ตัวเองพร้อมที่สุดแค่นั้นแหละอืม อะไรที่เก็บได้ก็อยากเก็บ
อืม
อืม
คืออย่างวิชาฟิสิกส์อย่างเงี้ยมันมีหลาย part เลยที่ไม่ถนัดก็เลยแบบ เราไม่ต้องเอาก็ได้เราไม่ต้องได้เต็มตอนก็ได้
ใช่ คือแบบบางข้ออะคะแนนมันเท่ากันอะเก็ตไหมแต่แบบบางข้อมันยากยากแต่คะแนนเท่ากันเราก็ปล่อยกันบ้างก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
เออแต่บางคนเขาอาจจะต้องการคะแนนที่สูงมากเพื่อเข้าที่ที่แบบเออที่เขาต้องการอะไรเงี้ยอันนั้นก็แล้วแต่คนไปนะคะอืม
อืม อืมก็คือแบบ ดูก่อนว่าเราอยากเข้าที่ไหนแบบแนวโน้มคะแนนเป็นยังไงแล้วคือแบบเราอยากได้ขอนแก่นอยู่แล้วเป็นอันดับแรก
อืม
ใช่แล้วก็เลยแบบเป้าหมายคะแนนคือเท่านี้เท่านี้
อันนี้คือ อันนี้คือก็คือยื่นอะไรนะทันตะ มข
เป็นอันดับแรก
อันดับหนึ่ง ชอบอะชอบในความแบบ
แฟชั่น
passion สุดยอดค่ะ แล้วก็เออ <laughs> เออแล้วก็เออก็ขอพูดถึง พออันนี้ก็คือวิธีการเตรียมตัวใช่ไหมแล้วก็เรื่องแบบความความเขาเรียกว่าอะไรความท้อจัดการยังไงความเครียดอืม
เราไม่ได้พูดไปแล้วเหรอ
เออฉันอาจจะเอาเอาคลิปนี้ <laughs> โอเค
อ่ะโอเค
อืม
อ่ะปูนมีวิธีจัดการความเครียดยังไง
<laughs> วิธีการจัดการความเครียดของเราก็คือการ กินการเดินไปดูท้องฟ้าตอนเย็นๆเดินเล่นให้สมองปลอดโปร่งดูของสวยๆงามๆท้องฟงท้องฟ้า ฟังเพลงอะไรอย่างนี้ได้บรรยากาศอืมกินของอร่อยๆเน้น
ใช่แล้วก็เหมือนกันแบบไปดูหนังดูการ์ตูนเล่นแมวเล่นหมา
อืม
เล่นดนตรีร้องเพลงทำอาหารคือแบบทำทุกอย่างที่ไม่ใช่อ่านหนังสือ
ใช่
<laughs> ใช่ทำอะไรก็ได้ที่แบบเราชอบ
ใช่คือแบบเราไม่ต้องกดดันตัวเองมากขนาดนั้นก็ได้เออแค่
ต้องมีเวลาพักผ่อน
ใช่แต่แค่เราเต็มที่กับมันก็พออ่ะอืม เพราะแบบเนี่ยคือบางทีอ่ะการสอบแบบ คนแบบคุณ ก็ไม่หลังๆก็คือแบบเออพอละ เอาแค่ความคาดหวังของตัวเองมันก็มากพอละเครียดพอละเออ อืม นั่นแหละค่ะทุกคนเราก็เราไม่สามารถแบกรับความคาดหวังของทุกคนไว้ได้อะเข้าใจไหมแค่ความคาดหวังของตัวเองก็เยอะแล้วอะเออ อืมใช่เวลาเครียดๆทำอย่างที่บอก อาจจะทักไปหา คนที่เราแบบรู้สึกว่าเออทักไปหาเขาแล้วเราแบบมีกำลังใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออทำอะไรก็ได้ที่แบบหากำลังใจให้ตัวเองอะทุกคน
อ่า เออคือช่วงที่เราอ่านหนังสือกันอะช่วงปิดเทอมตอนนั้นเป็นช่วงโควิดแล้วแบบไปไหนไม่ได้มันก็แบบความเครียดก็เพิ่มขึ้นด้วยจริงๆคือแบบอ่านหนังสืออยู่บ้านเลยแบบไม่ได้ออกไปไหนเลยแต่พอแบบโรงเรียนเปิดอะคือไปเจอเพื่อนรู้สึกรู้สึกว่าหายเครียดแบบได้คุยกับเพื่อนอะอะจริงๆมันแบบ
อืม เออ
หายเครียดเลย
<laughs> หายเครียด
เออ เออเพราะได้อยู่กับเพื่อน
อืม
แล้วแบบอะตอนเปิดเทอมม หกใช่ไหมมันก็จะมีงานโรงเรียน
อืม
แบบว่าบางคนก็จะรู้สึกว่างานโรงเรียนอีกแล้วแบบเราจะเอาเวลาไปอ่านหนังสือแต่เรารู้สึกว่าอะทำงานโรงเรียนก็คือใช้เวลางานโรงเรียนคือเป็นการพักผ่อนของเราละกัน
อ่า
เออเนี่ย
อุ้ยคนดีเวอร์อะ
เอาจริงๆเราทำอย่างนี้ ก็คือช่วงนั้นมีงานคริสต์มาสไงเราก็ต้อง
นะ
ก็เลยไปทุ่มเทกับงานนั้นเลย
อืม
อ่านอ่านหนังสือช่างมันก่อนอ่ะ
อืม
ก็มีเวลาพักผ่อนบ้าง
เออเอ้ยแล้วนี่เวลาอ่านหนังสืออะเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆอะคือตอนอยู่มปลายเรา อยู่หอใช่ไหมเราก็แบบนั่งเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆเออเปลี่ยนบรรยากาศเป็นคนไม่ชอบอ่านที่เดิมซ้ำๆแบบอ่านในห้องนานๆเนี้ยไม่ได้เลย เออออมมันเนี้ยค่ะ
แต่ของเราคือไม่ชอบไปอ่านในคาเฟ่ชอบอ่านอยู่ที่บ้านมันก็แล้วแต่บ้านนะแบบบรรยากาศที่บ้านเป็นยังไงคือแบบบ้านเราก็แบบเงียบๆโอเค
อืม อืม
เราไม่สามารถอ่านนั่งอ่านกับเพื่อนหรือที่ที่มีคนได้
อืม
มันก็แล้วแต่คนนะ
อืม เออแต่นี่ก็แบบเวลาอ่านก็ไม่อ่านดึกเหมือนกันแบบไม่เคยอ่านเอ๊ะ จำไม่ค่อยได้แต่นานๆทีอ่ะถึงจะมีแบบถึงตีสองเพราะเป็นคนไม่ไม่ชอบนอนดึกเออ ช่วงเวลาที่เราชอบอ่านคือสองทุ่มถึง เที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้อืม
อืมเราก็ไม่เคยตื่นมาอ่านตอนเช้าด้วยเพราะแบบตื่นเช้าแล้วมันคนบางคนบอกว่า สมองรับรู้ตอนเช้าคือไม่ได้
นี่ไม่ตื่นค่ะ
แบบ เราก็ไม่ตื่นแบบว่าตีห้าอย่างเงี้ยแบบเขาตื่นมาอ่านกันได้ไงเราไม่สามารถเราตื่นก็คือแบบ
เออ
ง่วงแล้วอ่านหนังสืออีกรอบ
อืม ใช่
เวลา เราก็อ่านแต่ตอนเช้าจนถึงแบบว่าก่อนเที่ยงคืนอ่ะอืม
อืมนั่นแหละก็หาเวลาที่ตัวเองแบบโอเค เออสำหรับวิชาที่ไม่ถนัดแล้วแบบทำข้อสอบคะแนนน้อยอย่างเงี้ยตอนซ้อมทำแล้วได้คะแนนน้อยอะทำไง
ก็แบบ มันก็ท้อนิดนึงแต่พอทำไปมันก็รู้ข้อผิดพลาดแล้วมันก็แบบค่อยๆมันก็มันจะคัดกระเถิบขึ้นไปทีละ
อืม
step เองอะ
เออเออเออ
คือแบบตอนแรกก็รู้สึกทำไม่ได้แบบเออจะเทดีไหมแต่มันก็แบบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดเรื่องเทแบบทำทีละนิดให้มันได้
เออ
อืมแค่ไม่ต้องเก็บเต็มเป๊ะก็ได้ให้ได้สักนิดสักหน่อยอืม
เนี่ยโชว์ เดี๋ยวนะ <laughs> อยู่ไหนวะ
อ่ะปูนเคยบอกว่าปูนทำแบบว่าจดข้อผิดพลาดใช่ไหมแต่เรา เราไม่ได้จดแบบว่าจดเป๊ะขนาดนั้น
อืมอืม
อ๋อเวลาเราทำสรุปอย่างเงี้ยเราก็แค่บอกว่าอย่าลืมตรงนู้นนะอย่าลืมตรงนี้นะเวลาไอ้จุดผิดพลาดเล็กๆ
อืมอืม เออเรา
แต่ไม่ได้เขียนเป๊ะขนาดนั้น
เอ้ยเราก็ไม่ได้เขียนเป๊ะนะเราแค่เขียนเออเดี๋ยวดูดิแบบเขียนแค่เนี้ยเขียนเรื่องที่พลาดเลยอะเออแค่นั้น
อ๋อเหรอ อืม
แบบ ไม่ค่อยเขียนว่าตัวเองด้วยนะแบบบางคนอาจจะบอกว่า <laughs> ใครว่าคะแนนอ๋อนี่เออ นี่เดี๋ยวจะถ่ายลงไปเลยถ่ายลงไปแบบไม่อาย นี่ คือคะแนนแต่ละปีที่เราลองทำอ่ะ คือแบบ แต่ละปีที่เราทำอ่ะถ้าเอาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเก้าสามัญอ่ะเราได้ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าๆอะไรแบบเนี้ยเออแต่สุดท้ายวันจริงเราได้เท่าไหร่วะ ได้เท่าไหร่ <laughs> ได้เท่าไหร่
อ่าไม่รู้ <laughs> อ่ะก็เคยพูดไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้ก็ไปดูตามดู
เออเออคลิปก่อนอันเนี้ยนั่นแหละเออทุกคนนั่นแหละก็คือแบบบางวิชามันแบบทำยังไงทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นอะ แบบ
เออ
<laughs> เช่นวิชาอังกฤษเป็นต้นแบบเนี่ยตอนซ้อมอะไม่เคยได้หกสิบเลยทุกคนดูดิแบบ มีแค่ครั้งเดียวที่ได้หกสิบสองจุดห้าอะไรเงี้ย เออแบบได้ห้าสิบกว่าๆตลอดแล้ววันจริงได้หกสิบสองเดียวเออนั่นแหละเออ เริ่มวนเริ่มวน
อ๋อแล้วเวลาแบบเออตามสถาบันต่างๆมันจะมีจัดสอบแบบ pre-test เขาเรียกว่าอะไร
เออเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละถ้าแบบ เราก็ลองไปสอบดูก็ได้แต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่า เออคะแนนตอนเราสอบอะมันแบบ เราเคยสอบตอนมห้ากับมหก ซึ่งตอนมห้าคือแบบจริงๆไม่ต้องไปสอบตอนมห้าก็ได้คือแบบข้อความรู้ของเราแบบไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเนื้อหามหกเราก็ยังไม่ได้เรียนอะแล้วแบบคะแนนเราก็แบบทุเรศมากคือแบบจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่แต่เรารู้สึกว่า
อืม
ตอนมห้ามันไม่จำเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนเรายังไม่ได้มี
อืม
ตอนนั้นอะเรายังไม่ได้มี passion ว่าต้องสอบได้เท่านี้เท่านี้อะไรเรายังไม่รู้ด้วยว่าคะแนนแต่ละอันมันต้องยื่นเท่าไหร่
เออ อ่า
สมัยนั้นยังไม่แบบไม่ได้สนใจ
โอเค
เออแต่ตอนพอมหกก็มีสนามที่ให้ไปสอบเหมือนกันแล้วก็ไปสอบแต่ว่าข้อสอบแนวข้อสอบ ติวเตอร์แต่ละสถาบันต่างๆก็แบบรวบรวมมาจากข้อสอบเก่า แต่ว่าพอบูปินออกมามันก็แบบเปลี่ยนแนวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมมันก็อาจจะแบบว่าข้อสอบที่ได้ทำมันก็อาจจะไม่ตรง
อืม
คะแนนเราอาจจะแบบดูได้น้อยแต่พอไปทำข้อสอบจริงๆมันก็อาจจะได้เยอะก็ได้คือแบบ คะแนนของเราคือน้อยมากฟิสิกส์อย่างเงี้ยได้สิบแปดเต็มร้อย อ่ะ พอเห็นแล้วมันจะแบบ ตกใจอ่ะ
เออ
อืม
อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนี่ก็อันเนี้ยสอบตอนม หกด้วยทุกคนสอบตอนม หกตอนที่แบบเหลืออีกประมาณ กี่เดือนวะไอสอบ ที แคสเตอร์ อะได้สอบไหม
อืม เราสอบของ เด็กดี P Admission
เออของเด็กดีเราไม่ได้สอบแต่เราสอบของ เออ mock exam อะ ที แคสเตอร์ อะแบบ เศษคะแนนค่ะแปะให้ดูเลยเออคือแบบ คือยื่นไม่ได้อะถ้าถ้าของอันเนี้ยคือวิทย์สามัญ
คะแนนทุเรศ
วิสามัญได้ยี่สิบหกเอ้ยคณิตอะได้ยี่สิบหกอย่างเงี้ยแบบ เกินไปมากอะแต่ก็คือแบบช่วงนั้นคือแบบโอ๊ยทำไมคะแนนเราน้อยจังวะอะไรอย่างเงี้ย เออเปอร์เซ็นต์ไทยก็อยู่ที่แบบอันไม่สูงอะเออเราก็เลยแบบ แต่สุดท้ายอะมันก็ออกมาดีไงทุกคนมันก็แบบพอใจอะก็เลยนั่นแหละการที่เราสอบ ม็อกอะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินอืม
เพราะมันไม่ใช่ข้อสอบจริงสนามมันก็ไม่ได้จริงด้วยไม่ได้มีความกดดันเท่านั้น
ใช่ ใช่ อืมแต่คนที่ได้เยอะอยู่แล้วอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะคะเออ
อืม
ไม่ได้บอกว่าไม่ควรได้เยอะอะไรอย่างงี้นะหมายถึงว่าได้เยอะก็ดีแต่ถ้าได้น้อยอ่ะก็อย่าไปท้อก็แบบรีบพัฒนา
แต่แต่ถึงได้เยอะก็อย่าเพิ่งแบบ
ดีใจเหรอ
ดีใจเพราะว่ายังไม่ใช่ข้อสอบจริงอะ
อืมเฮ้ยแต่แบบบางคนได้เยอะแบบเออเขาได้เยอะแบบเอออันนี้จริงๆอ่ะแล้วก็แบบ ชื่นชมมากจริงๆเออ นั่นแหละ อืมมีอะไรอีก ช่วงนั้นมีอะไรอีกวะ ถ้าเราเป็นเด็กหกห้าเราจะรู้สึกอะไรอยู่ตอนนี้
มันก็อยู่ในช่วงโควิดอยู่เหมือนกันมันก็แบบระบบนู่นนี่นั่นสนามสอบอะไรอย่างเงี้ยมันคงจัดการวุ่นวายอยู่อ่ะก็แบบ ต้องเครียดเรื่องสอบแล้วก็ต้องมาเครียดเรื่องโควิดด้วยก็แบบ สู้ๆนะคะไม่รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เออสู้ๆค่ะ มีอะไรก็ทักมาได้หลังไมค์มาได้เลยเครียดๆอย่างเงี้ยเอาจริงถ้าแบบน้องเครียดมากๆอ่ะก็คือพร้อมนะแบบถึงเราจะไม่รู้จักกันอ่ะก็ส่งมาได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
ทำไมเด็กทั้งๆที่แบบอายุสิบแปดอ่ะทำไมมันถึงเครียดขนาดนี้เออแบบเด็กอายุสิบแปดต้องเครียดขนาดนี้เลยเหรออะไรแบบเนี้ยแต่ก็แบบนั่นแหละทุกคน
เป็นต้องมาเครียด
อืมเราก็ไม่อยากให้เครียดมากแต่ทางทั้งที่เข้าใจว่าแม่งยังไงก็เครียดอะอีตรงนั้นอะเออ นั่นแหละค่ะก็มีอะไรก็ทักมาหาออมได้ตลอดเลย
ปูนเหมือนกันค่ะ
<laughs> โอเค อืมเราจะทิ้งทางติดต่อของออมไว้นะคะ ทักไปทาง studygram ได้เลย <laughs> โอเคสู้ๆค่ะทุกคน
จะจะตอบไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
ตอบแหละถ้าว่าง
ตอบแต่แบบตอบตอนไหนอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่ ช่วงนี้เราก็ ชีวิตเราก็ยังไม่ค่อยมีอะไรถาโถม เราก็เลยออกมาพูดได้ไง แต่หลังจากนี้ถ้าเงียบๆไปก็คือ <laughs> อาจจะตายแล้ว
อืม
<laughs> เรียนหนัก <laughs> โอเคค่ะทุกคน
เออ
โอเคยังคะออมมีอะไรเพิ่มอีกไหม รู้สึกว่าคลิปเนี้ยตั้งใจพูดมาก เพราะว่า อยากให้น้องได้รับ ความรู้สึกกำลังใจ หรือแบบความเครียดความท้ออะไรเงี้ย อยากให้จัดการได้ อืม
อะไรต่อคะปิดคลิป
ค่ะ ปิดคลิปค่ะ บาย <laughs>